วัดสำโรงใหญ่ ตำบลสำโรง อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี โดยพระครูปลัดนพอนันต์โสภิโต และคณะผู้นำท้องถิ่น คณะครูโรงเรียนบ้านสำโรง และชาวบ้านจัดงานบุญข้าวจี่ บุญผะเหวด บุญกุ้มข้าวใหญ่ ประจำปี 2567 ซึ่งจัดงานอย่างยิ่งใหญ่อลังการ ชมขบวนแห่ 13 กัน ตำนานหมู่บ้านผ้าผะเหวด ซึ่งบ้านสำโรง ตำบลสำโรง ขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านตำนานผ้าผะเหวด หรือผะเหวด ที่มีกลุ่มแม่บ้านผลิตหลายครัวเรือน เป็นสินค้าโอท็อปที่สร้างชื่อเสียง และสร้างรายได้ให้คนในชุมชน สำหรับประเพณีบุญผะเหวดหรือผะเหวด เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบุญมหาชาติ ชาวอีสานจะนิยมจัดขึ้นในเดือน 4 ช่วงเดือนมีนาคม เป็นบุญประจำปีในฮีต 12 ของชาวอีสาน ซึ่งก่อนที่จะมีการทำงานบุญผะเหวด จะมีการแห่พระอุปคุตหรือพระบัวเข็มก่อน เพื่ออัญเชิญพระอุปคุตมาปกป้องคุ้มครอง ไม่ให้เกิดภัยพิบัติต่างๆ โดยเฉพาะในงานประเพณีบุญผะเหวด การจัดงานบุญผะเหวดนั้นมีความเชื่อกันว่า หากได้ฟังเทศน์บุญผะเหวดครบ 13 กัน จบภายในวันเดียว และจัดพิธีตั้งเครื่องคายบูชาได้ถูกต้อง อานิสงส์จะดลบันดาลให้ไปเกิดในศาสนาของพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งเป็นดินแดนแห่งความสุขสงบ แต่ในทางกลับกัน หากตั้งเครื่องคายไม่ถูกต้อง ก็จะดลบันดาลให้เกิดอาเพศต่างๆ นานา ทั้งนี้ในการจัดงานบุญผะเหวดแต่ละครั้งเป็นงานบุญสำคัญที่ทุกคนในหมู่บ้านได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดตั้งขึ้น นอกจากการฟังเทศน์มหาชาติแล้ว ประเพณีนี้ยังแฝงไว้ด้วยความเชื่อหลายประการเข้าไว้ด้วยกัน ที่สำคัญได้แก่ความเชื่อเรื่องพระอุปคุต ซึ่งเป็นพระผู้รักษาพิธีให้ดำเนินไปอย่างราบรื่น ตั้งแต่ต้นจนจบไม่มีพญามารมารบกวน